น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ กรอบฟูอร่อยมาก สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ ไข่เจียวทอดยังไงให้ฟูฟ่องแบบนี้น่าทานมาก เดี๋ยวมาดูขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ เริ่มจากตอกไข่ไก่นะคะ 2 ฟอง เหยาะซีอิ๊วขาว หรือว่าเป็นซอสถั่วเหลือง หรือจะเป็นน้ำปลาก็ได้ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ เคล็ดลับสำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เราจะเตรียมน้ำมาสัก 1 ช้อน ผสมกับแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันนะคะ แป้งละลายน้ำดีแล้ว เทใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ แล้วตีไข่กับส่วนผสมต่างๆให้เข้าเนื้อกันนะคะ ตีจนไข่เนื้อเนียนแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วค่ะ ตั้งกระทะไฟแรงใส่น้ำมัน รอให้ร้อน แล้วหยดไข่ลงไปดูความร้อนนะคะ เตรียมกระชอนตาถี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เทไข่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆราดลงไปในกระทะนะคะ ไข่ด้านล่างกระทะเริ่มสุกแล้วกลับด้านเลยค่ะ ตอนนี้ไข่เจียวฟูหอม น่าทานมากค่ะ เราจะกลับด้านไปมาจนกว่าไข่สุกทั่วและกรอบนะคะ ไข่เจียวสุกแล้วเรายกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ ราดซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ตามชอบเลยนะคะ น่ากินมากเลย เนื้อไข่น่าทานมากเลยค่ะ ฟูๆหอมๆ อร่อย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อย เจ๊ปานขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆ ไข่เจียว ฟูกรอบ ขั้นตอนง่ายๆด้วยเคล็ดลับดีๆ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ